เตรียมเปิดตัว vivo X แปดสิบ Pro Plus เดือนกันยายนนี้ ใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง พร้อมอัปเกรดกล้องจากรุ่น X แปดสิบ Pro เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทาง vivo ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงกล้องจัดเต็มประจำปี สองพันยี่สิบสอง ในซีรีส์ X อย่าง vivo X แปดสิบ Series ห้า จี อย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ โดยมีจุดเด่นที่กล้องซ้ายผสานความ high-end ด้วยชิปเซ็ต vivo วี วัน Plus ใหม่ล่าสุดที่เก็บภาพและวิดีโอที่ดีขึ้นกว่าเดิม พร้อมสเปคระดับท็อป ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของรุ่นท็อปอย่าง vivo X แปดสิบ Pro Plus เผยมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ พร้อมภาพโปรโมทที่หลุดออกมาเป็นการยืนยันด้วยครับ โดยเบื้องต้นคาดว่า vivo X แปดสิบ Pro Plus จะจัดเต็มด้านการถ่ายภาพ โดยการใช้เซ็นเซอร์กล้อง Samsung ISOCELL เจ เอ็น วัน ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมเซ็นเซอร์ ISOCELL เจ เอ็น ทู ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide ที่อัปเกรดขึ้นจากรุ่น Pro อีกด้วยครับ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง แต่ยังไงเราคงต้องรอดูการประกาศจากทาง vivo อย่างเป็นทางการกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ